พี่น้องครับตอนนี้ผมรู้ว่าคออย่างนะครับ แต่ว่าได้ยินแต่ยานะยานะนี่แหละ แต่ว่าบ้านผมเพื่อนผาน้ำย่อยครับ ผาน้ำย่อย
เออสวยไหม
คืออะไรอะพี่นิกไม่ใช่มายาใช่ไหม
ไม่ใช่
ไวกิ้งนะครับ เขายังไม่ทันได้ว่า วายานะครับ
นี่ แต่เราอะดูได้แค่ข้างนอกก็คือ เดินเข้าไปชมไม่ได้นะคะ
โอ้ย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  ใจเย็นใจเย็น
โอ๊ยตายแล้วสุภวรรณลง
ครับอันนี้ก็คือว่าเขตอนุรักษ์นะครับ พันนางนกแอ่นนะครับ
นกนางแอ่น
สก๊อต ถ้าเราพูดถูกมันจะไม่ฮานะครับสก๊อตนะครับทำมาจากรังนกนะครับ นี่แหละครับที่เรากินแล้วบำรุงร่างกายเรานะครับ แต่ว่าเราดูได้ห่างๆนะครับเขาเข้าไปบ่ได้นะครับเขาเบิ่งได้ห่างๆนะครับ
สวยมาก
เบิ่งได้ห่างๆอย่าห่วงๆนะครับ
สวยมากสวยมาก
บรรยากาศ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ถ้ำหลวงนะครับนกนางแอ่น
<laughs> เสืออะไรนะไอ อะไรนะเสือป่าหรืออะไรนะเรียกนะ
เสือป่าอะคาเดมี่นะครับ
เออ
อันนี้เป็นเกาะพีพีนะครับ อันนี้คือถ้ำนกนางแอ่นนะครับ ที่เราเห็นกันอยู่นะครับ นี่นะครับ สก๊อตรังนก วันนี้ มื่อนี้เฮาเลือกเรือได้ถือกี่ดีครับพี่บัง อัธยาศัยดีสุดยอดเลยนะครับ ผู้ใดมาบอกว่ามาจากช่องนิวสายดันพี่บังให้จ่ายเต็มนะครับ ถ้าใครมาที่เกาะพีพีนะครับ เดี๋ยวเอาเบอร์พี่บังให้นะครับ เป็นเรือหางยาวนะครับ ที่พานักท่องเที่ยวเที่ยวนะครับ
ติดต่อพี่บังได้เลย
อัธยาศัยดีมากนะครับ ติดต่อพี่บังได้เลยนะครับ ผม
แนะนำดีมาก
แนะนำดีมากนะครับผม
อันนี้ก็ถ่ายรูปตลอดนะคะ
ก็ประมาณแสนสองคน แต่ถ้ามันมาหลายคนก็จะแบบ10 คนก็มาก็แชร์
อะไรวะ อันนี้ผมอยู่ที่เอาปิเลลากูนะครับงามอีหลีพี่น้องงามคักงามเนี่ย กูนะครับ ไปเบิ้งบรรยากาศปุ่นนะไปบรรยากาศรอบๆ สกอตผมกับพาไปเบิ้งแล้ว ผู้ใดอยากรู้ว่าสกอตกัดสกัดมาจากไสนะครับ ขั้นหมาบ่อสิสกัดบ่ได้นะครับ
ดูนี่ ดูน้ำ ดูน้ำ
เบิ้งน้ำบัดนี้โอ้
มันไม่ลึกใช่ไหมหรือว่ามันลึก
ยใสแห้งอีดี
มันลึกไหมคะ
เบิ่งคือจังบ่เลิกนี่นะโหลดลงไปกับถ่วมหัวเงี้ยนมือแล้วครับ
สวยมาก สีเขียวแบบสวยมากใสมากเลยค่ะ
ลึกเหรอพี่บาง
แต่เล่นได้ไง
เขาให้เล่นไหมคะ กับมายะ ที่อ่าว เที่ยวกับเพื่อน
ตุ้ยดูพี่ชายตุ้ยทำอะไร
ไปเที่ยวทะเล
ทำเป็นนางกวักนายกวัก
ฉกฉกฉก
เดี๋ยวให้จ่ายคนละครึ่งเลยอีท
คนละครึ่งกับรัฐบาล
รัฐบาลรัฐบาล
ดูพี่กูดิอุ้มตุ้ย กวนตีนปะล่ะ
เนี่ยอ้วนจริง
แรงกว่าชาวบ้าน จับผมทิ้งเสียงเบียดไม่มีกัน นี่แหละเอาอย่างนี้
ฮึบฮึบฮึบ โอ้น้ำมันใสดีนะตรงนี้จริง ได้เลยเลยบรรยากาศได้เลย
สองคนเนี้ย นี่ไป ไปอีท เร็ว เนี่ยน้องฝึกตีขาอย่างเงี้ยที่โลตัส
ได้แต่ดำน้ำมันได้แต่อะไรนะ
ดูกันสองคน
อ๋อฝึกกันว่ายน้ำเหรอ
ไม่ใช่อุ้มมันลองฝึกอุ้มมันดูเผื่อมันเมาเย็นนี้
หรืออะไร อ่ะไหนลองอุ้มเนี่ย
อุ้ม อุ้มแล้วถีบเอาดีๆ ใจเย็นใจเย็นสอง
นับกัน
หนึ่งสอง
ไม่ได้ ไม่ไหว
หนักอยู่ละ
พี่อีทก็ต้องช่วยทีแบบโยก
นี่นะ โยกแล้วโยกแล้วไม่ได้
พยายาม กระโดดอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยจริงนะ
ครับตอนนี้เฮากับยูเอาโรตมะนะครับผม
โลสมะ
โรสมะนะครับก็จะมีสาวๆเล่นน้ำกันนะครับผม จะไปขอถ่ายรูปนะครับจักหน่อย
หนูอยากไปหาดหนูให้บังไปส่งหาด
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าบัวเขาอยู่เดี๋ยวเราจะไปอ่าวดงตาลนะครับ
ไปเดินเล่นบนหาดกัน
เนี่ยก่อนเข้าถ่ายรูปเจาะเข้าไปเลยนะ เรือ
ครับตอนนี้ผมอยู่มายานะครับอ่าวมายานะครับ โอ้ยงามอีหลีเห็นแต่ในหนัง บ่คิดว่าสิได้มาพ้อของจริงของแท้ของฟรีขนาดนี้ กินเต็มขี้กินเต็มที่ขี้เต็มกางเกงนะครับ
ดูนู่นก็คือหาดทรายสีขาวตรงนู้นน่ะ
อันนั้นเห็นใต้สีขาวนะครับเพราะว่าตอนนี้เข้าไปบ่ได้เพราะว่าเขา ทางเจ้าหน้าที่ปิดกันไว้เพราะเพื่อที่ฟื้นฟูปะการังนะครับ
ใช
ผู้ใดมาช่วง่นี้ก็อาจสิเข้าไปบ่ได้นะครับก็ได้เบิ่งแค่ห่างๆนะครับ
แต่สวย ดูแค่นี้ก็สวยแล้ว
พี่บังเราไป
เนี่ยตรงนี้ก็สวยแล้วดูสิบอกพี่บังว่าไงนะ
ใกล้ๆบอกพี่บังว่าให้พี่บังไปแถวเรือยอชหน่อยสาวๆเยอะ
ไหนไหนเรือลำไหน
นู่น เรือยอช
ลำนู้นขาวๆนู่นใช่ไหม
คนก็ขาวเห็นไหมนี่มองไปไกล
เอาแล้วนี่ไงนี่ก็สาวเหมือนกันเนี่ย
โอ้ยสาวเรือน้อยแล้วอันนี้นั่น
สาว สาวตุ้ยอ่ะ
สาวตุ้ยมีผัวแล้ว
บ้าน้องโสด โสดไหม
เฮ้ยวันเดี๋ยวล่วง
สวยมากค่ะดูนี่นะคะ
โสดได้ไงมันพันกันอยู่เมื่อคืนนี่
สวยมากเลย
ให้ลงต้องลงลงไหม
เล่นน้ำได้
เห็นนายใส่เสื้อชูชีพนะเพราะว่ามันลึก
สวยมากเลย
บางตรงนี้ลึกใช่ไหม อย่าลงมันขี้เกียจลงไปเอา
มันไม่จมหรอก ไปตรงเล่นน้ำค่ะบางนั่นน่ะ
ไปเล่นน้ำ
เขาอยากไปใกล้ๆอันนั้นน่ะ
ไปใกล้ๆขาวๆนะครับ ไม่ใช่เรือนะขาว
บางยิ้มว่าบางหัวเราะอ่ะ
<laughs> พี่บางมอง
ไปตรงไหนนะ
ตัวไปตรงขาวๆนะครับไม่ใช่เรือนะคน
ว่าเอาออกหน่อยเขาจะว่า
พี่อีทยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะ
มายิ้มได้ไงขาวขนาดนี้
อันไหนขาวเรือเหรอ
เปล่าคนขาว อะไรของ
โลตัส อุ้ยดูคนว่ายน้ำเป็น <laughs> ดู รีบว่ายหา <laughs> บันไดเลย สนุกมาก โอ้โอ้โอ้ Look at this.
มาพี่เองพี่
หมดแล้ว
ให้ตุ้ยไงพี่อีได้แล้วให้ตุ้ย
ตัวยังไม่ได้เลยพี่อีท
ไอ้ตุ้ย ไอ้ตุ้ย ก็มันไม่ดำมันจะได้ได้ไงวะ
แล้วก็หัวชนกู
ฉีกให้มันเป็นฝอยๆแล้วก็ตอนลมก็โปรยกระจายให้มัน
ไม่ ตุ้ยมาอยู่นี่แล้วตุ้ยค่อยๆไม่ต้องปล่อยทีเดียวขนมปังเอาไว้ในมือให้มันตอดเอา
เออ ทีละนิดเออ
ปลามันสิได้มาหลายๆเข้าใจบ่ไม่ต้องปล่อยขนมปัง 1 2 3
โอเค ได้ไหม พี่อีทเหนื่อยแล้วไหนบอกว่ามาเก็บแรงเต็มที่มาเล่นน้ำที่ทะเลอะไรเนี่ยยอมแพ้แล้วว่ะ
เอาไปเล่นที่อื่นบ้าง
เดี๋ยวก็ไปที่นี่อ่าวลิงใช่ไหมคะจะไปเจอลิงแล้วก็คือก็จบละก็กลับที่พักอาบน้ำกินข้าว
อาบน้ำกินข้าวกินเหล้า
โอ้ยเจ็บเหมือนกันนะเว้ย
โอ้ยดูปลาสิ
เรือปลา ตรงหน้าพี่อีทเลยนะ โอ้ยพี่อีทปลาเต็มตัวเลย
โอ้ยปลาเต็มตัวพี่อีทเลย
เยอะเนาะ
โอ้ยปวดฉี่แล้วด้วย ปวดฉี่แล้ว
พี่อีทนี่มันกลางทะเลนะ
ไป เราไปดูลิง
เป็นลิงใช่ไหม
เป็นลิง
เป็นลิงพี่เป็นลิง พูดอ่ะว่าลิงลิงใช่ไหมพี่บอก
ลิงไม่ได้เหมือนพี่
ไป ขึ้น
เดี๋ยวจะไปดูลิงก่อน ครับตอนนี้เขากำลังสิลั่งไปเอาลิงกันนะครับผม เพราะตอนนี้กับฝนตกแล้วแต่ก็คุ้มนะครับเพราะว่าตอนเข้ามาฝนยังบ่ตกแต่เข้าไปจุดสุดท้ายแล้วฝนตกพอดีบรรยากาศสุดยอดพี่น้องมื้อแรกไปสิรับก่อนหมู่ไอ้ตุ้ย เบิ่งบรรยากาศนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นอ่าวสุดท้ายนะครับอ่าวลิง นะครับลิง เดี๋ยวพาไปเบิ่งลิง ที่ลิงของเรานะครับ
นี่ไง
เหมือนกันกับลิงกุมภาวาปีนะครับ เขามาแล้วนะครับเขาเดินมาหาเราแล้วนะครับ เราก็จะออกจากหางเขานะครับ เพราะว่าลิงไม่กล้าลงน้ำครับ ลิงกลัวเปียก
อุ้ยดูหางยาวมากเลย ใช่ไหมกลัวเขากัดไม่ต้องให้ เออเขาก็หาอะไรกินอ่ะ เอ้ยไม่เอา
ไปหามลิง
ไปถ่ายรูปตรงนู้นไหมไปเดินเล่นตรงนู้นอ่ะพี่
โอ้ยงามอีหลีครับ นี่แหละเขาจึงอยากมาทะเลใต้เพราะหยังสีงามกว่าทะเลระยองครับสีน้ำจะต่างกันนะครับอยู่ทะเลระยองสีน้ำอาจจะขุ่นๆเล็กน้อยอันนี้ที่เป็นใสออกสีฟ้า
นั่นตัวอะไร ขึ้นมาจากน้ำ
ถึงแล้วครับ ลงเรือเมื่อกี้บริทายช็อตเด็ด ไอ้น้องตุ้ยต้วมเตี้ยมนะครับตกเรือครับว่าหันกิ้งคลอคลอว่านมักสมโอ
เจ็บไหมอ่ะ
ถ่ายบ่ท่านนะครับเดี๋ยวจะเข้าโรงแรมไปอาบน้ำนะครับเราจะมาดิน
เจ็บไหม โอเค
มากิน
ไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวออกมากินข้าวกัน
กินข้าวกัน
อันนี้คือจะเป็นบริเวณท่าเรือนะคะ ที่เราขึ้นมาก็คือเรือตรงนั้น แล้วก็นี่ก็จะเป็นเรือจอดเต็มเลย
โอ้ยหอนห้องแล้วครับอาบน้ำก่อน สิไปกินข้าวแรง สิไปแกงกินแกงกุ้ง สิไปมุ่งเขาเบิ้ง
เหนื่อยไหมนะพี่อีท ไม่เหลือครับ พี่อีทว่ายน้ำแป๊บเดียวก็ขึ้นเรือเอะอะขึ้นเรือขึ้นเรือเนี่ยบอกว่ายน้ำเก่งว่าลูกแม่น้ำโขงไม่ใช่หรอ
โอ้น้ำเค็มไม่เหมือนน้ำจืดนะครับ
อ่ะเก็บของเสร็จไปอาบน้ำก่อนเลยเพราะหนูอาบนาน
ครับพอดีกำลังหากินข้าวแต่ว่าถ้า ตุ้ยมาแวะซื้อมะม่วง ไปกินกับแจ่วบองอยู่หอครับ แล้วก็ให้พี่เจ้าของร้านสับให้แบบละเอียด
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะพาตุ้ยนุ้ยไปกินข้าว
ก็คืออะไรนะ
แต่ว่ามาเอามะม่วงก่อน
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยหิวข้าวกันมาก แต่ว่า
แต่ว่า
มาตามหามะม่วงก่อน เพื่อไปกินกับอะไรนะ
ปลา
แจ่วบองนิวสายดัน
ร้า บอง
ชอบมาก อร่อยมาก น้องบอก
แจ่วบองนิวสายดัน
อืม โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวให้กิ้งอีกหรอก
รอพี่เขาก่อน
หายเจ็บเลยนะ
ว่าแล้วไอ้ทีมันนวดให้แน่เลย
ไปหมดแล้ว
สรุปว่าเจ็บใช่ไหมที่ตก
เริ่มเจ็บแล้วตอนแรกมันชาอยู่ชาอยู่
ตอนแรก ล้มแรกๆมันไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นึกว่าลูกแตงโมร่วง
มันตกแบบตึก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 ลงมา ลื่นถลายลงมาเลยอะ
ว่า จะขึ้นฝั่งแล้วนึกว่าลูกแตงโมมาจากไหนวะไม่ได้เอาแตงโมลงไปกินนี่หว่า
ใจร้าย
ที่ไหนได้ตุ้ยของเรานี่เอง นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปกินข้าว หน้าที่พักพอดีหน้าโรงแรมนะครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยครับหน้าโรงแรม
ร้านนี้น่าจะดังนะคน
ได้ใจเลยครับ มา เดี๋ยวตุ้ยมันจะกินโรงแรมก่อน
ร้านอาหารต้นไทร ใช่ปะ
ใช่
เอาไปหาตัวนั่งมองผู้สาวหลายๆเนาะ
ผู้สาวหลายๆโอเคจ้ะ
โอ้ย
เอ็มที่ไอเนี่ยบ่มา
ไม่ใช่กินปลาทูตายแล้ว
สนับสนุนกันดีมาก ไป เดินไปทางโน้น
อ้าวหน้าโรงแรมตรงนี้หรอ
ใช่
ครับ
แกะกล่องรีวิว
ระวังรออาหารนะครับ เฮาสิยั่วคนกินปลาแดก มันอยากกินมากนะครับไอ้ตุ้ย
ไม่ต้องไปยุมันเลยมันพร้อมมากดูสิ
ต้องแบบใบมะกรูด
อือหือ
ปลาร้าใคร
นิวสายดัน
เหมือนบังคับมันเลยเนาะ
เป็นไง
ชื่ออะไรนะ
อร่อยไหม
แหนมตุ้มนิวสายดัน
แหนมตุ้มไว้กินพรุ่งนี้ วันนี้กินแจ่วกับไอ้นี่นะ
กินพรุ่งนี้อะไรมันกินไปแล้ว
อร่อย
ตั้งหลายอัน
อร่อย อร่อยอร่อย
อือหือ ตุ้ยพี่ว่าแก
เป๊ะมาก
หิวข้าวไม่เท่าไหร่นะ พี่ว่า
เท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลงรสชาติ
แกหิวแจ่วใช่ไหมอร่อย
มาตรฐานมาตรฐาน
ทุก มาตรฐานทุกครั้งที่สั่ง ดูมัน
ปลาแดกบดเหรอแต่ว่ามันบ่บดแม่นบ่ถ้าแบบ คนอื่นบดมันจะแบบละเอียดอ่ะ
อันนี้
อะไร
มันไม่ถึงกับ
มันสับใช่ไหม
เออมันต้องสับ
ไม่บ่สับละเอียด
แบบ กินกับอันเนี้ย
แล้วพี่อีทอะบอกว่า โอ้โห มาถึงกระบี่มากินไข่เจียว สั่งมากินกับอะไรนะ
ปลาร้าพี่อีท
ปลาแดกบอง พี่อีท
สั่งไข่เจียวมาเพื่อกินกับแจ่วบอง
เนี่ย ถ้ากินแล้วมันจะหยุดไม่ได้แล้วข้าวคือยังไม่กินไงเข้าใจไหม
โหตุ้ยพี่ยอมแกเลยแล้วดูถุงเนี่ย มะม่วงลูกใหญ่4ลูกนี่คือเพื่อแกเลยนะ
มันอยู่ที่เราปรุง
พวกที่เนี้ย ที่ทำแล้วแบบเขาซื้อมาเขาไม่ได้ทำ
เค็ม
โอ้เอา
มันจะเค็ม
เชียร์แจ่วบองหน่อยครับ
โอ้
Cheers
เชีย แจ่วบองนิวสายดัน
ตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะคะ
เหลืออะไรเหลือผัดผงกะหรี่ใช่ไหมที่ยังไม่มา
นะ
นี่ไงไข่เจียวได้แล้วมากินกับอะไรนะไข่เจียว
เหลือผักกะหรี่ป่ะด้วย
ปลาร้ามองค่ะ
กุ้งผัดผงกะหรี่ ไข่เจียวปลาแดก
ปลาร้าเอาใช้ช้อนกลางตักเอา ตักได้เลยสุภวรรณกินกับอะไรกับอันนั้นใช่ไหม
อืม
สุภวรรณกินแจ่วบอง บอง
กินข้าวเสร็จแล้วก็น้องตุ้ยเขาก็อยากจะกินโรตีต่อนะคะ หนูยังไม่อิ่มอีกเหรอลูก <laughs> หนูจะกินอะไรเยอะแยะ ตุ้ยเอาอะไรบ้างอะ
กล้วยหนูซื้อ
พี่โรตัสกินอะไรไหม
บิ๊กซี
พี่บิ๊กซีกินอะไรไหมพี่บิ๊กซี
โรบินสัน โอ้ยไปกินข้าวกลับมาแล้วพี่น้อง กลับมาปาร์ตี้กันอยู่ห้อง ปาร์ตี้เม็ดทานตะวัน ว่ามื้ออื่นเช้าสิได้ย่างขึ้นจุดชมวิวนะครับ จักสิไหวบ่ไหวดอก คันไหวก็เห็นครับ คันบ่ไหวก็แสดงว่าบ่เห็นคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าผมสินอนอยู่ห้อง นะครับรู้สึกว่าเมื่อยแฮงมื้อนี้เล่นน้ำคุ้มอีหลี กางเกงกับเขาวินพ้อกางเกงถ่ายรูปมัน แต่จากหัวเจ้าของ อย่างอื่นมาเบิ่งคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาชมคลิปต่อไป คันเห็นเด้อครับคันบ่เห็นก็แสดงว่าแล้วไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมบ่ไหวแล้วครับ พอส่ำนี้เด้อพี่น้อง กุศไนครับ เดี๋ยวเราเลยครับพี่น้องสั่งซื้อในเพจต่างนางนะครับ สั่งเลยพี่น้องสั่งเลยสั่งเลยสั่งเลยแก้ว